ลูกค้าก็มาสั่ง ใส่ถ้วยใส่จานพี่น้อง แล้วก็นั่งกินครับ แล้วแต่เฮาครับที่นั่งกินก็ กินที่ถือใส่ถ้วย ห่อไปก็ได้ครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิงร้าน ซี พี Fresh นะครับ เป็นน้ำบักทุเรียนสมูทตี้ น้ำบักม่วงสมูทตี้ ร้อยแล้วก็ร้อยยี่สิบคนได้พี่น้องผมเขาผมก็ทำตะเคยเห็นนี่แหละน้ำบักทุเรียน มีไอติมบักม่วงแล้วก็ไอศติมกล้วยตาก ไอติมกะทิ ไอติมมะพร้าวไอติมทุเรียนครับ เพิ่นก็สิมี บักทุเรียน พันธุ์ต่างๆโชว์นะครับมีก้านยาว มูซังคิง หลงลับแลแล้วก็หมอนทองป๊อดพี่น้อง ก้านยาวมูซังคิง หลงลับแลสองร้อยสามสิบร้อยห้าสิบ นี่ครับมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้เรานั่งกินครับ สั่งแล้วก็นั่งกินได้ครับ เป็นร้านขายอัน เครื่องไอติมไอติมแบบแท่งกับเก้าสิบเก้าไอติมแบบ แบบเป็นถ้วยๆนั่นเก้าสิบเก้าพี่น้อง มะพร้าวควันเขียวขาวก็เจ็ดสิบบาทครับ มันก็สิขายประเภทนี้แหละพี่น้อง เออบักทุเรียนเพิ่นไหม ปอกไว้ หรือว่าแม่นของโชว์บ่เนาะครับ แม่นของแท้บ่พี่น้อง เพิ่นก็สิมีผลิตภัณฑ์ จากบักทุเรียนนี่ครับเป็นถุงๆเลยครับ มีเก้าอี้ก็ยังให้เขานั่งกินนะพี่น้อง นี่ครับ เออเข้าท่าตลอด นี่ถุงเท่าไหร่นี่ มีแต่ภาษาอังกฤษอ้อยต่อยบันเขียนไว้สามร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบ ก็สิเป็นพวกอัน ผักผลไม้แห้งนำเด้อพี่น้องนี่ นี่ครับเพิ่นก็สิมีเก้าอี้ให้นั่งกิน เอาอัน สั่งบักทุเรียนเราก็นั่งกินได้ครับ นี่ครับร้านเพิ่นก็สิโชว์ ผู้ใดมักกินบักทุเรียนนี่บ่พลาดแน่นอนนะครับ โอ้บักทุเรียนแท้ๆเด้พี่น้องผมว่ามันของปลอมนั่น
又叫牡丹，喺度用口喎，喺度用啊。
โอ้ลูกค้ามาเพิ่นก็สิซี้เอาพี่น้องว่าสิเอาแบบใด นั่นเพิ่นก็สิให้เลือกครับ ผมเงือดแต่น้ำบักทุเรียนสมุทรตีเนี่ยนะอยากลองชิมอยู่พี่น้อง นั่นครับ นั่นลูกค้าหลายหลายครับ ลูกค้าก็มาสั่ง ใส่ถ้วยใส่จานพี่น้อง แล้วก็นั่งกินครับ แล้วแต่เฮาครับที่นั่งกินก็ กินที่ถือใส่ถ้วย ห่อไปก็ได้ครับพี่น้อง เบิ่งลูกค้าพี่น้องเบิ่งลูกค้า คุณลูกค้าก็สิเลือกเอาเลยพี่น้อง สามารถเลือกได้ว่าเฮาสิเอาอัน ชิ้นใดนะบาทเพิ่นก็สิไปสั่งกิโลแล้วครับพี่น้อง มีร้านเพิ่น C ซี พี Fresh นะครับ นี่ไอ ไอศกรีมกล้วยตากก็มีครับพี่น้อง ไอศกรีมมะม่วงไอศกรีมทุเรียนไอศกรีมมะพร้าวมีเบิด ร้านเพิ่นก็ตั้งอยู่ในห้างเด้อพี่น้อง ร้านเพิ่นอยู่ในห้างไอคอนสยามนี่ครับบรรยากาศ นั่นโอ้เพิ่นมาสั่งครับ สั่งกิโลเขาเลือกแล้วเพิ่นก็มาสั่งนั่นเห็นบ่ หนักเท่าใดหลายบาทอยู่เด้อพี่น้อง ที่แรกโชว์ในตู้ผมว่าทุเรียนปลอมบ่แม่นเด้อพี่น้องทุเรียนแท้เลยเพิ่นปอกไว้เรียบร้อย จักบาทก็สิจ่ายเงินแล้วก็ไปนั่งกินได้ครับ ที่ถือกินก็ถือกิน นี่ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการขายทุเรียนนะครับ ปอกไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็โชว์ไว้ในตู้พี่น้อง คุณลูกค้ามักแบบก้านยาว มักพันธุ์ใดก็สั่งได้นะครับ มันก็น่ากินเด้พี่น้องเฮ็ดแบบนี้มันก็น่ากิน เพราะว่า เห็นทุเรียนโชว์ในตู้นี่ครับ มันก็น่ากินนะครับล่อตาล่อใจลูกค้าวันต่อขายดีเด้พี่น้อง ขายดีเด้ ลูกค้านะ อันลูกค้าไปนั่งกินก็มีครับ นั่งกินก็ไปคุยกันไปครับ ของแห้งๆก็มีครับนี่ โอ้ เข้าท่าครับผม ขายดีด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้ ทุเรียนสมูทตี้นั่นนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบของการค้าขายครับ ถ้าเราปอกขายแบบสมัยก่อนกะสิ อาจสิขายบ่ดีคือแบบนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นการมาดัดแปลงไหมพี่น้อง ดัดแปลงรูปแบบ ให้มันน่ากินน่าทานครับ ใส่ตู้โชว์ เฮ็ดเป็นไอตอกไอติมเฮ็ดเป็น น้ำทุเรียนสมูทตี้อย่างที่เราครับ ปรับกลยุทธ์ในการขายนั่นนะนะพี่น้องเพิ่นถืออยู่นะเป็นแก้วๆครับ เข้าท่าเลยครับผม มื้อนี้ก็มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้เห็นเด้อครับว่าการ ค้าขายเราก็ต้องปรับกลยุทธ์ครับ จั่งสิขายได้ แล้วก็เพิ่มมูลค่าครับ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับไผสิแวะมาชิมกะ มากันได้ครับ อยู่ห้างไอคอนสยามนะครับ นี่ครับลูกค้าเพิ่นแน่นเลยครับ